สถาบันการอาชีวศึกษาภาคกลาง 4 วิทยาลัยเทคนิคนครปฐม ร่วมกับสาขาวิชาเทคโนโลยีเครื่องกลต่อเนื่อง ภูมิใจเสนอ คู่มือการบำรุงรักษาเบื้องต้นเช็คระยะ 40,000 กิโลเมตร รถกระบะ ISUZU D MAX 3.0 Diesel Turbo ปี 2012 อุปกรณ์ และเครื่องมือ 1. บล็อกลม 2. ข้อต่อสั้น 3. ไขควงแฉก ไขควงปากแบน 4. บล็อกเบอร์ 24 5. บล็อกเบอร์ 19 6. บล็อกเบอร์ 17 7. บล็อกเบอร์ 14 8. บล็อกเบอร์ 12 9. มัลติมิเตอร์ดิจิตอล 10. ประแจแหวนเบอร์ 12 เบอร์ 14 11. ค้อนหัวกลม 12. ประแจวัดแรงบิด ไปกันเลย
นำรถยนต์เข้าบริเวณลิฟต์ยกรถ ดึงเบรกมือและปลดล็อกฝากระโปรงรถ รองขาลิฟต์ ยกรถขึ้นให้ล้อลอยจากพื้นเล็กน้อย เปิดฝากระโปรงรถ ถอดฝาเติมน้ำมันเครื่อง ถอดล้อทั้ง 4 ล้อออก ถอดทำความสะอาดหล่อลื่นสลักคาลิปเปอร์ และตรวจสอบความหนาผ้าเบรก ประกอบคาลิปเปอร์เบรก ถอดดรัมเบรก ล้างทำความสะอาดชุดเบรกหลัง เป่าลมให้แห้ง และตรวจสอบความหนาผ้าเบรก ประกอบดรัมเบรก ประกอบล้อทั้ง 4 ล้อ ยกรถขึ้นให้ได้ระดับที่เหมาะสม ถอดโบนถ่ายน้ำมันเครื่องออก รอจนน้ำมันเครื่องไหลออกจนหมด แล้วจึงประกอบโบนถ่ายน้ำมันเครื่อง ถอดกรองน้ำมันเครื่อง ประกอบกรองน้ำมันเครื่อง ถอดโบนถ่ายน้ำมันเกียร์ออก ถอดโบนเติมน้ำมันเกียร์ออก ประกอบโบนถ่ายน้ำมันเกียร์ เติมน้ำมันเกียร์ให้ล้นรูเติมเล็กน้อย ประกอบโบนเติมน้ำมันเกียร์ ถอดโบนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย และโบนเติมน้ำมันเฟืองท้ายออก ประกอบโบนถ่ายน้ำมันเฟืองท้าย เติมน้ำมันเฟืองท้ายให้ล้นรูเติมเล็กน้อย ประกอบโบนเติมน้ำมันเฟืองท้าย นำรถลงให้ล้อรถแตะพื้น เติมน้ำมันเครื่องจำนวน 7 ลิตร สตาร์ทเครื่องยนต์วัดไฟชาร์จ ดับเครื่องยนต์อย่างน้อย 30 นาที แล้วตรวจเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในระหว่างขีดสูงสุดและต่ำสุด นำขาลิฟต์ออกจากตัวรถ ตรวจเช็คความเรียบร้อยบริเวณห้องเครื่อง และปิดฝากระโปรงรถ สตาร์ทเครื่องยนต์ นำรถออกจากบริเวณลิฟต์ยกรถ ตรวจเช็คลมยาง ตรวจเช็คไฟสัญญาณรอบคัน